ครับสวัสดีครับอยู่ในช่อง YouTube wanchalongแซ่บเวอร์นะครับฝากกดไลค์กดติดตามฝาก subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาซื้อของไปที่ชุมชนที่ซอยลงแก้วนะครับผมบางทีที่ครอบครัวบางครอบครัวเดือดร้อน
ปลาครัว
นะครับผมมาซื้อของขอบคุณพี่เล็กกับเฮียด้วยขอบคุณแฟนคลับบางคนนะครับแล้วก็ขอบคุณ หลายๆคนนะครับไม่ได้บอกใครนะครับแต่เป็นจำนวนเงินไม่เยอะหรอกครับ ก็เลยมาซื้อของครับผมมาไปซื้อของไปเข้าเจ้าหน่อย ครับ
อันนี้มาซื้อข้าว
105 บาทแม่
จะเอาข้าวนะครับเป็นข้าวหอมเอาสัก20 ถุงนะครับแล้วก็ไปซื้อพวกมาม่าปลากระป๋องแล้วก็ไปซื้อพวกยาทั้งหมด
นี่ไหม
ต้องรีบซื้อรีบไป
ข้าวหอมนี่แหละ105 บาท
ข้าวหอมเลย นี่แหละ105 บาท
นะ105 บาทนะ
ปลาอะไร เออข้าวตาฉัดนี่แหละอร่อย เราน่าจะเอารถมาอีกคันเนาะ ต้องรีบ
แพ็คแล้วเหรอพี่
เคส150
โลนึงใช่ไหมพี่
ลังหนึ่งใช่ไหมนะ โอ้ตาย แรงก็ไม่มี เอามาม่า
นี่ก็เท่าไหร่ 2,000
อันนี้เลยนะ น้ำมันหมู
เห็นไปดูมาม่าเลยเดี๋ยวพี่ไปเอารถเข้ามา
มาม่าตัวไหนพี่
มาม่าอยู่ซอยไหน ข้างๆเนี่ยปะหรอ
นี่ไงมาม่าฝั่งนี้
ไป
เร็ว
7,200 7,200
ครับก็ขอบคุณพี่เล็กกับเฮียนะครับ 5,000 บาทแล้วก็ประพาส 2,000 แล้วก็ปลาร้าสับอีก 2,000 บาทนะครับผมเงินปลาร้าสับที่ขายได้วันนี้นะครับนี่ ก็เลยมา
ซื้อ
อืม
ช่วยกัน
นี่ไหมพารา
พาราไปซื้อยาพารา
เออ
นมกับพาราสองอย่างพอละ
อันนี้ได้ข้าวนะครับข้าวแล้วก็ปลากระป๋องแล้วก็
น้ำมัน
น้ำมันหมูแล้วก็นี่
มาม่าเหลือยาเนาะ
นะครับมาม่า
ซื้อนม
นี่ก็
ซื้อนม เด็กด้วยเนาะ
เกือบ 7,000 กว่าบาทแล้วครับเดี๋ยวไปซื้อนมแล้วก็พารา
อันนี้เอานมไปให้เด็ก นมจืดมาม่า2 คัน3 คัน ต่อไป
เล็บ อะไร
ไปเบิ่งไข่กับนะปะ
ได้ข้าว12 22 20กว่ากระสอบประมาณนี้ครับ ได้ปลาได้พัก เอาที่ไว้หน้าดีกว่า เรียบร้อย
เพลงมาขยับอันนี้หน่อยดิ
มา